บอกรักฉันทำไมนะ
บอกรักฉันทำไม
ไผฮักมึง
<laughs>
เพื่อนปีใหม่เพื่อน บอกรักฉันทำไม เนี่ยกูยังไม่ได้บอกรักมึงเลยเพื่อน กูยังไม่ได้บอกรักมึงเลย
พี่ก็โคตรปั่นเลย
กูไม่ได้บอกรักมึงกูบอกรักมึงตอนไหนดอกไอ้เหี้ยไม่คุยด้วยเลย
เอาเว้ย
ฮะบอกรักฉันทำไม อะไรวะเพลงเหรอ
ใครบอกรักมึงกูบอกรักแฟนกู
ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาในคลิปด้วยนะคลิปนี้ก็เป็นเบื้องหลังของการถ่ายทำคลิป ของเพลงนั่ง Enjoy ในศาลานะครับกว่าผมจะได้แต่ละคลิปนะครับว่ามันยากขนาดไหนนะมันแบบโอนปั่นประสาทจัดทั้งป่วนทั้งเจอเลือนนะครับมาทุกรูปแบบคลิปนี้มันจะโหดมันฮาขนาดไหนก็เจอกันในคลิปได้เลยแล้วก่อนจะดูคลิปก็ฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นั่นเองนะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย let's go
จะให้ครับให้รู้ป่ะว่าไม่ได้กดซ่อน
เอ๊ะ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 อัพ เอาเว้ย
ฮะบอกรักฉันทำไม อะไรวะเพลงเหรอ
ใครบอกรักมึงกูบอกรักแฟนกู
กวนตีนเข้ามาแม่ง
โอ้โห
แต่ข้าวอยู่พวกกัน
ผู้ใจเย็นเขาน่าจะทำคลิปผู้เขาน่าจะทำคลิปผู้ใจเย็นๆเพื่อน
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นนะ
โอ้โห
อย่านะอย่านะอารมณ์ไม่ดีอยู่
อารมณ์ไม่ดีเหมือนหน้าตาป่ะครับพี่
เออเราไม่ดู
อืม ใช่อารมณ์ไม่
แกมาทำคลิปเองอ่ะด่าผมทำไมครับพี่
สอรี่แล้วกัน โอ้โหหิวอ่ะ
อ้าวโมโหหิวด่า
โทษได้ปะ
มุดจังเลย ต้นเป็น
อะไรนะข้าว
เป็นไรวะเฮ้ยมุดจังเลยเฮ้ย นั่นแหละ
ทำไมกูไม่หาเลย
อะไรนะครับ
เอาเอา
49
เอา
บอกรักฉันทำไม
บอกรักฉันทำไมนะ ไผฮักมึง
<laughs> เขาไม่ได้บอก
ไผฮักมึง
อ๋อเพลง
เพลงอะไรบอกรักฉันทำไม
ไม่รู้นะมึง
เพลงอะไร
ไม่ได้เคยฟังต้องเพลงนี้ ต้องเพลงนี้ก่อนเพลงนี้ก่อน
อ๋อ
สวัสดีครับ
อ๋อ
ฮัลโหล อะไรอ่ะ บอกรักฉันทำไม อะไรนะเพื่อนอะไรนะเอาใหม่สิเพื่อน ขี้อยากปวด อะไรนะปวดไม่ทันโอ้ย
โอ้
เพื่อนปีใหม่เพื่อน บอกรักฉันทำไม เนี่ยกูยังไม่ได้บอกรักมึงเลยเพื่อน เนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ควาย
ไอ้
ดอก
ไอ้เอ้า
ทอง
วันวันไอ้เหี้ยร้อยวันเรื่องจัดไอ้สัตว์เชี่ยอะไรครับเนี่ย
ให้หัวใจกูด้วยโอ้โห
อ้าว หัวใจกูจ้า
สวัสดีค่ะเอาเลยค่ะ
เออเอา
เอาหัวใจเยอะ
เอาไปอีกหนึ่งหัวใจครับฟูอ้าว
นายนายนายขายอะไรอ่ะนาย
อะไรวะ
เออ
นายขายอะไรอ่ะนาย
ทำไมกูยังไม่ได้บอกมึงเลยว่ากูรักมึงไอ้สัส
<laughs> ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยเนี่ย ผู้ชายวะ
คุย
เฮ้ย
กูยังไม่ได้บอกรักมึงเลย
ไอ้เหี้ย
หัวใจเมียมึงไอ้สัส โอ้
เออ
ไอ้เหี้ย
สัตว์เลือน อย่างเหลือนเลยอ่ะ
อุ้ย อยากค้าง
อืม อ้าวเอ้ยเกมค้างนะครับนี่เอาไปอีกหนึ่งคำ
อะไรเพื่อน กูไม่ได้บอกรัก เราอ่ะไม่ได้บอกรักเธอ
เป็น
จะให้หัวใจกูหาพ่อมึงเหรอ
เป็นโรคแพ้หัวใจใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
อีเหี้ย
ไม่ชอบอ่ะ
อีเด็กเหี้ย
อ้าว บอกรักฉันทำไมอ่ะ
กูไม่ได้บอกรักมึง
อ้าว ตัวตัวเรือนที่จริงใจ
เพื่อนช่วยเราหน่อยเพื่อน ไม่มีใครดีเขาแม่มค่ะ เหี้ย
คุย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 
ไปเพื่อน มันน่ากลัวเพื่อนดู
มีคนแพ้แล้วมีคนแพ้หัวใจครับ
เด็กเวน
มีคนแพ้หัวใจครับทุกคน มีคนแพ้หัวใจครับ
กูมึงแกล้งกูอ่ะเพื่อนเนอะ
อืม มีคนแพ้หัวใจครับมีคนแพ้หัวใจ
ไม่มีใคร
เอ๊ะ
ไม่มีใครจริงๆ
เจอคน
ไม่มีใครอ่ะ
เหี้ยกูไม่เล่นละ
เธอคิดไปเองหรือเปล่า อะไร
กลับไปเหมือนเดิม ให้ไปเลยเนี่ยมึงให้เลยค่ะกูยืนอยู่นิ่งๆแหละ รักนะคะรักนะคะรักนะรักนะเชี่ย
เจนครับพี่เจนครับพี่เพิ่งลำกันนะครับพี่
โอ้ยมันด่ากูละ
เจนนะครับเจน ค่อยคุยกันครับผมถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวก็คงต้องแลกลิ้นกันนะพี่
ไปตายกันเหรอ
พี่ก็โคตรปั่นเลย
กูไม่ได้บอกรักมึงกูบอกรักมึงตอนไหนดอกไอ้เหี้ยไม่คุยด้วยเลย
ไอ้เหี้ยโคตรปั่นเลย
อุ้ย
<coughs> สาวสาวเหลือนที่จริงใจปะครับเนี่ย
เฮ้ยน่าจริงตามกูได้ดิ น่าจริงตามกูได้ดิพวกเหี้ย
อืม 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 อ่าแล้วทางตันละ
อืม
แล้วทางตันไงออกไม่แล้วออกไม่ได้ไงแล้วทางตันออกไม่ได้ไงแล้วทางตันออกไม่ได้ไง
แปลกนะ ออกให้หน่อยเพื่อน
มีทางเดียวคือมันต้องออกเกมดิกูแค่นั้นแหละ
เอาบอกให้หน่อย ออกให้หน่อยเพื่อน
อ่า ไปนั่งกินข้าวรอเลย
อีเหี้ย มึงไม่ออกให้กูอ่ะ
ไปนั่งกินข้าวรอเลยไอ้เหี้ย
อีดอก ห่วย ออกให้กู ไอ้เหี้ย ว้าวห่วย เหี้ย กูออกไง เพื่อนเพื่อนออกให้เราหน่อยเพื่อนเอาให้กูหน่อยเพื่อน คุย อย่างนี้ก็มี สัตว์ ออกให้หน่อยก็ได้ไหม ฮัลโหล ออกให้หน่อยก็ได้ไหม
ลุงลุงสแปมหัวใจ
ฮัลโหล ครับออกให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่า
ฉันทำไม
ขอเสียงพูดน่ารักน่ารักหน่อยไหมอะเดี๋ยวจะปล่อยให้ อ่ะเอาเสียง
ยากไหมไอ้เหี้ย
เอาแปลงเสียงเอาก่อนได้ไหมเอาเสียงเดิมมาก่อน เอาพูดเสียงดีๆก่อนเอาเสียงเดิมเอาเสียง
ไอ้เหี้ยเสียงลูกกะหรี่เหี้ย
เอ้ยอุ้งใจเย็นครับน้อง เอ้ยฮัลโหลแล้วก็คุยกับเบิ้งเนี่ยอีแก่มึงได้ยินกูไหมเนี่ย
หลับมีแก่เหรอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่ พี่อันพี่พูดเสียงดีๆก่อนเดี๋ยวแล้วผมจะให้พี่ไปแต่โดยดี
ไอ้เหี้ยเมย ไอ้มีมือถือป่ะไอ้เหี้ยประจานที่สัตว์ขังผู้หญิง
อะไรนะครับ
ไอ้ดูดิมันขังผู้หญิงเอามือถือมาถ่ายดิ
เอา อันนี้แฟนผมครับพี่
เรื่องของมึงไอ้ควาย
เขาบอกรักผมแล้วเมื่อกี้
โอ้ย พูดอย่างนี้ก็ได้ไหมอ่ะ
อะไรนะครับ
เย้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 
ที่ไม่ทำลง TikTok ที่เนี่ย เอาไปลง TikTok
อะไรนะครับ
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เออพูดอะไรไง พอละพอละ
อ่ะพูด ไอ้พูดแบบสวัสดีครับสุดหล่อหน่อย ไอ้เรื่องสวัสดีครับสุดหล่อแบบเสียงเนี่ยเสียงเมื่อกี้
บอกว่าอะไรนะ
สวัสดีครับสุดหล่อเปิดประตูให้สุดสวยหน่อย
โอ้ โห
เฮ้ยโคตรปั่นเลยสัตว์ปั่นประสาทจัดเอาเร็วๆพี่รออยู่เนี่ยพี่จะออกไปเนี่ย
อย่า ที่รักเปิดประตูให้หน่อยที่รัก
เอ้ยอย่าเลยที่รักนะ
เปิดได้ เอาเลยไอ้เหี้ย เอาเลยครับพี่
อ่ะ อันนี้ก็ได้มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย